สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ วันนี้พบกันวันพุธที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉัน อารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้นะคะ กลางสัปดาห์ก็เช่นเคยนะคะ เราไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยได้รับแรงหนุนสำคัญนะคะ จากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนโดยดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือเป็นการแตะระดับสูงสุดครั้งใหม่เป็นประวัติการณ์ค่ะ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบท่ามกลางบรรยากาศการซื้อขายที่ค่อนข้างจะผันผวนนะคะ ก่อนที่ตลาดจะรู้ผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟด รวมถึงการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ ซึ่งก็รวมถึง Alphabet และ Microsoft ค่ะส่งผลให้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ ไปสำรวจดูทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันนะคะ เปิดหัวข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะ ก็ไปดูกันที่ข่าวดีของกลุ่มผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้า อย่างบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ EA และบริษัท Nextpoint จำกัดมหาชนหรือ เอ็น อี เอ็กซ์ นะคะ หลังจากที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้ก็ไฟเขียวงบจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท เปลี่ยนรถเมล์ขสมก.ให้เป็นรถเมล์ อี วี ค่ะ ตามพาดหัวข่าวลีดของวันนี้นะคะ อี เอ จ่อฮุบเมล์ อี วี สองพัน คัน งบปี หกเจ็ด จ่อกำไรหมื่นล้าน เตรียมเซ็น สาม ค่ายใหญ่ Next มั่นใจออเดอร์ปีนี้ล้น ห้าพัน คัน นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้มีมติรับทราบข้อเสนอการรับจัดสรรงบผูกพันข้ามปีตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอในส่วนขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในแผนยุทธศาสตร์พัฒนาด้านคมนาคมและระบบโลจิสติกส์หนึ่งโครงการนั่นคือโครงการเช่ารถโดยสารประจำทางปรับอากาศพลังงานสะอาดหรือรถ อี วี ระยะเวลาดำเนินงานก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า วงเงินรวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ ขณะที่นายอมรทรัพย์ทวีกุลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ อี เอ ก็เปิดเผยกับข่าวหุ้นธุรกิจนะคะว่าโครงการปรับเปลี่ยนรถโดยสารประจำทางของขสมก.เป็นรถ อี วี ถือเป็นโอกาสดีของ อี เอ ค่ะโดยขสมก.มีรถประจำทางประมาณ สองพัน คันที่หมดอายุใช้งานแล้วก่อนหน้านี้ขสมก.ก็เคยขอยืดระยะเวลาออกไปและของงบมาเพื่อปรับเปลี่ยนรถใหม่ ทางนี้นะคะหากมีการสั่งรถประจำทางปรับอากาศไฟฟ้าเข้ามาก็ต้องผ่านทาง เอ็น อี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นบริษัทลูกก่อนโดยหากทยอยสั่งเข้ามาปีละ ห้าพัน คันก็คาดว่าบริษัทจะมีรายได้ประมาณ สามพัน ล้านบาทต่อปีแต่อย่างไรก็ตามค่ะต้องรอดูเงื่อนไขของขสมก.อีกครั้งด้วยนะคะ ส่วนแผนการดำเนินงานในปีนี้ก็ตั้งเป้าจะมีกำไรแตะระดับ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ซึ่งก็มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไม่ยากเนื่องจากว่าดวงมกราคมนี้ อี เอ เจรจากับบริษัท Nippon Express Logistics บริษัท Asia Logistics บริษัท Home Pro และบริษัท เจ ดับเบิลยู ดี Info Logistics จำกัดมหาชน จนได้ข้อสรุปคำสั่งซื้อมาแล้วประมาณ สองพัน คัน แต่เชื่อว่าทั้งปีนั้นจะมีคำสั่งซื้อเข้ามาประมาณ ห้าพัน คันค่ะส่วนถ้ามาดูความเคลื่อนไหวราคาหุ้น อี เอ เมื่อวานนี้นะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สี่สิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ขณะที่ Nextpoint ก็ปรับเพิ่มขึ้นมา สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าบาท เก้าสิบ สตางค์นะคะก็ถือว่าราคาหุ้นเมื่อวานนี้ตอบรับกับประเด็นข่าวดีนี้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะหลังจากนี้ก็รอดูความชัดเจนจากเงื่อนไขของขสมก.อีกครั้งแล้วก็รอดูกันนะคะว่าจะส่งผลต่อเรื่องของผลประกอบการของ อี เอ แล้วก็ Nextpoint มากน้อยเพียงใดนะคะต่อเนื่องไปดูกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนหรือ BTS เมื่อวานนี้ราคาหุ้นก็ปรับตัวลดลงแรงกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามพาดหัวข่าวรองลำดับที่หนึ่ง BTS รูดแพนิคเกินเหตุเงินสดแกร่งยิวพุ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูราคาหุ้น BTS เมื่อวานนี้นะคะก็เกิดแรงเทขายอย่างหนักกว่า เก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะปิดตลาดที่ หกบาทห้าสตางค์โดยมูลค่าการซื้อขายกว่า เก้าร้อยสิบห้า ล้านบาทหลังเกิดความกังวลเกี่ยวกับผลประกอบการไตรมาส สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าอาจได้รับแรงกดดันจากการตั้งด้อยค่าเงินลงทุนในบริษัทลูกนั่นคือบริษัท Kerry Express ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ เค อี เอ็กซ์ และเงินลงทุนในบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือซิงเกอร์ที่ก็มีผลประกอบการขาดทุนอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างไรก็ดีค่ะการปรับตัวลงของหุ้น BTS ก็ทำให้อัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือว่า Dividend Yield ปรับขึ้นมาสู่ระดับเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปันผลเฉลี่ยปีละ สามสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้นในรอบ สาม ปีที่ผ่านมาจึงถือเป็นจังหวะในการเข้าทยอยสะสมนะคะขณะที่ถ้าไปดูข้อมูลจาก Refinitiv Consensus สิบเอ็ด Broker ระบุนะคะว่าประมาณการกำไรสุทธิของ BTS ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ล้านบาทและปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะอยู่ที่ระดับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทก็ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่หุ้นละ แปดบาทแปดสิบสี่ สตางค์ อัพไซด์กว่า สี่สิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านนายสุรพงษ์เลาหะอัญญากรรมการบริหารและผู้อำนวยการใหญ่ของ BTS ก็ออกมาเปิดเผยถึงแนวโน้มผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะโดยบอกว่าธุรกิจหลักนั่นคือรถไฟฟ้าจะมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเนื่องจากว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพูเปิดให้บริการแบบเต็มที่แล้วส่วนปัญหารถไฟฟ้าสายสีชมพูที่เกิดอุบัติเหตุก่อนหน้านี้นั้นขณะนี้ก็ทำการซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันขณะที่รถไฟฟ้าสายสีเขียวทั้งระบบก็คือสายหลักปัจจุบันผู้โดยสารเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ แปดจุดสอง แสนคนต่อวันส่วนต่อขยายทั้งสองสายทางเริ่มจัดเก็บค่าโดยสารมาตั้งแต่วันที่สองมกราคมที่ผ่านมาซึ่งก็ส่งผลให้ผู้โดยสารลดลงบ้างเล็กน้อยแต่ก็มั่นใจนะคะว่าจำนวนผู้โดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวจะเติบโตด้วยเช่นเดียวกันค่ะทางนี้ก็ยอมรับนะคะว่าผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะยังไม่ค่อยดีนักจากการที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพูเกิดอุบัติเหตุทำให้ไม่สามารถจัดเก็บค่าโดยสารในอัตราปกติได้ระยะหนึ่งอีกทั้งจำนวนผู้โดยสารก็ยังไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้นะคะ ส่วนกรณีที่กทมเริ่มกระบวนการตามระเบียบเพื่อเร่งชำระหนี้ระบบการเดินรถหรือว่างาน อี แอนด์ เอ็ม โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายอีกสองสายทางก็วงเงินกว่า สองหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทมั่นใจนะคะว่า BTS จะได้รับชำระหนี้ภายในเดือนเมษายนของปีนี้อย่างแน่นอนนะคะก็เมื่อวานนี้ราคาหุ้นนั้นแพนิคพอสมควรแล้วค่ะเราดูวันนี้จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาหรือไม่และผลประกอบการของ BTS นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะสลับมาดูกันต่อที่หุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ ค่ะ อย่างบริษัท ADVICE ไอ ที Infinite จำกัดมหาชนหรือ ADVICE เจ้าของธุรกิจจำหน่ายสินค้า ไอ ที วันนี้ก็เตรียมจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรกนะคะ ตามพาดหัวข่าวลำดับที่สามวันนี้ค่ะ ADVICE ดีเดย์เทรด วันนี้เป้า เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ กำไรปีนี้โต สี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะคะหุ้น ADVICE ก็จะเข้าทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรกกลุ่มของหมวดธุรกิจพาณิชย์ค่ะมีหุ้นที่ออกและชำระแล้วหลัง ไอ พี โอ หกร้อยยี่สิบ ล้านหุ้นมูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ ห้าสิบ สตางค์ก็เสนอขาย ไอ พี โอ นะคะราคา สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์มูลค่าหลักทรัพย์ณราคา ไอ พี โอ ค่ะ สองพันแปด ล้านบาทราคา ไอ พี โอ คิดเป็นสัดส่วนราคาต่อกำไรสุทธิต่อหุ้นหรือว่า พี อี Ratio อยู่ที่ เจ็ดจุดสองหก เท่านะคะ สำหรับ ADVICE นั้นเป็นหนึ่งในผู้จำหน่ายปลีกและส่งสินค้า ไอ ที รายใหญ่ของประเทศ ภายใต้ชื่อร้าน ADVICE ค่ะ ซึ่งก็เป็นร้านค้ารูปแบบของ ไอ ที Superstore จำหน่ายสินค้า ไอ ที ที่ก็มีความหลากหลายทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอุปกรณ์เสริมต่างๆ รวมถึงสมาร์ทโฟนและเครื่องใช้ไฟฟ้า มีกว่า สามร้อยสามสิบแปด สาขาทั่วประเทศ และก็ยังมีช่องทางของออนไลน์ด้วยนะคะ นายณัฐ ณัฐนิธิการัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ ADVICE ก็เปิดเผยนะคะว่าวันนี้นั้นมีความยินดีที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็นับเป็นการก้าวสำคัญในการที่จะเพิ่มโอกาสขยายธุรกิจ โดยก็ ADVICE นะคะมีแผนนำเงินระดมทุนไปใช้ในการขยายสาขา ปรับปรุงสาขาเดิม แล้วก็ไปชำระคืนเงินกู้ยืมสถาบันการเงิน ส่วนกระแสเงินสดช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าสอดคล้องกับผลการดำเนินงานค่ะ ขณะเดียวกันถ้าดูเรื่องของการปันผลนโยบายปันผลไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภายหลัง ไอ พี โอ และการขายหุ้นสามัญเดิมณวันแรกที่เริ่มทำการซื้อขาย ก็จะมีผู้ถือหุ้นใหญ่นั่นก็คือ หนึ่ง บริษัทไทยจอยเวนเจอร์กรุ๊ปจำกัด ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายณัฐ ณัฐนิธิการัตน์ ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และนายอมรทาทอง เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการถือหุ้นรวมกว่า หกสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสประเมินนะคะว่าในปีที่ผ่านมา ADVICE จะมีกำไร หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท อาจจะลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ตามการชะลอตัวของสินค้าไอทีทั่วโลก แต่คาดว่ากำไรนั้นจะกลับมาเติบโตได้อีกครั้งในปีนี้ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนค่ะ จากกลุ่มของเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นตัว และก็นโยบายของบริษัทที่รุกจำหน่ายสินค้าไอทีแก่ลูกค้าองค์กรมากขึ้น จึงกำหนดราคาเป้าหมายปีนี้ไว้นะคะ อยู่ที่หุ้นละ เจ็ดบาทห้า สตางค์ด้วยกันส่วนบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยก็ระบุค่ะว่าจุดแข็งของ ADVICE นั่นคือช่องทางในการจำหน่ายที่มีอยู่หลากหลายทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงยังมีกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งเหนือกว่ากลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันด้วยนะคะ ก็คาดว่ากำไรช่วง สาม ปีข้างหน้านั้นจะเติบโตเฉลี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ประเมินมูลค่าเหมาะสมปีนี้ไว้อยู่ที่หุ้นละ เจ็ดบาทสิบห้า สตางค์ด้วยกันค่ะ วันนี้รอลุ้นกันดูนะคะ หุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ ADVICE นั้นจะโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงมากน้อยเพียงใดแล้วค่ะไปดูกันต่อที่ในแวดวงของหุ้นพลังงานกันบ้าง ล่าสุดผู้บริหารของบริษัทปตท.สำรวจ และผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่า PTTEP ก็ออกมาเปิดเผยถึงกำไรในปีที่ผ่านมานะคะ ก็พบว่ามากถึง เจ็ดจุดหก หมื่นล้านบาท ตามพาดหัวข่าวลำดับที่สี่ค่ะ PTTEP กำไรดีเกินคาด ปันผลครึ่งหลัง ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ นายมนตรีลาวัลย์ชัยกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ PTTEP ก็เปิดเผยนะคะว่าผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สผ.มีรายได้รวมกว่า สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสิบหก ล้านบาท ลดลงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และกำไรสุทธินั้นอยู่ที่กว่า เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนค่ะที่มีกำไร เจ็ดหมื่นเก้าร้อยเอ็ด ล้านบาทประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรก็มาจากโครงการที่ลงทุนในต่างประเทศนะคะ ทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลาง ขณะที่กำไรสุทธิจากการดำเนินงานก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่บริษัทจะนำมาใช้ในการลงทุน พัฒนาโครงการต่างๆตามแผนงานของปีนี้ ก็ตั้งเป้างบปีนี้ไว้นะคะกว่า สองแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทมีแผนที่จะเพิ่มการผลิตก๊าซธรรมชาติค่ะจากโครงการแหล่งเอราวัณให้ได้ แปดร้อย ล้านฟุตลูกบาศก์ฟุตต่อวันในเดือนเมษายน พร้อมกับรักษากำลังการผลิตในแหล่งบงกชโครงการอาทิตย์และโครงการพื้นที่พัฒนาร่วมไทยและมาเลเซียนะคะ นอกจากนี้ค่ะทางบริษัทก็ยังอนุมัติจ่ายปันผลสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่ผู้ถือหุ้นที่จำนวนหุ้นละ เก้าบาทห้าสิบ สตางค์คิดเป็นอัตราการจ่ายปันผลต่อกำไรสุทธิ สี่สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรวมเป็นเงินกว่า สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาทซึ่งจ่ายงวด หก เดือนแรกไปแล้วค่ะอัตราหุ้นละ สี่บาทยี่สิบห้า สตางค์ส่วนที่เหลืออีก ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ก็จะจ่ายกันวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้นะคะภายหลังจากที่ได้รับการอนุมัติจากที่ประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะก็ถือว่าผลประกอบการสำหรับสผ.ยังคงเป็นกลุ่มของพลังงานที่แข็งแกร่งแล้วก็ปันผลนั้นไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะไปดูกันต่อก็มีความเคลื่อนไหวของแรงเทขาย สอง หุ้นในกลุ่มของเซ็นทรัลนั่นก็คือ ซี อาร์ ซี แล้วก็ ซี พี เอ็น หลังจากเกิดความวิตกกังวลกันนะคะกับกรณีที่เกิดข่าวว่าห้างหรูในเยอรมนีกำลังเข้าสู่กระบวนการในการฟื้นฟูกิจการตามพาดหัวข่าวลำดับที่ ห้า ค่ะแพนิคทิ้ง ซี อาร์ ซี ซี พี เอ็น หนักตื่นข่าวคาเดเวเข้าฟื้นฟู เมื่อวานนี้นะคะกลุ่มของเครือเซ็นทรัลก็รายงานนะคะว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ในกลุ่มคาเดเวซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจห้างสรรพสินค้าหรูในเยอรมนีออกมาชี้แจงถึงกรณีที่กลุ่มคาเดเวนั้นยื่นคำร้องต่อศาลของกรุงเบอร์ลินเพื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการนั่นส่งผลให้นักลงทุนเกิดความวิตกกังวลค่ะจนเทขายหุ้น ซี อาร์ ซี และ ซี พี เอ็น ออกมาเมื่อวานนี้เนี่ยหุ้น ซี อาร์ ซี ก็ปิดตลาดที่ สามสิบสี่ บาทปรับลดลง สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทส่วน ซี พี เอ็น นะคะปิดตลาดที่ หกสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ลดลง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทค่ะ ขณะที่นายวิทอริโอ ราดิเช กรรมการกลุ่มเซ็นทรัลยุโรประบุนะคะว่าการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูของกลุ่มคาเดเวนั้นไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจเสถียรภาพทางการเงินและความมั่นคงของธุรกิจอื่นๆของกลุ่มเซ็นทรัลในยุโรปโดยกระบวนการดังกล่าวนั้นเป็นสถานการณ์เฉพาะของกลุ่มคาเดเวนั่นก็สืบเนื่องมาจากอัตราค่าเช่าที่สูงเกินมาตรฐานในทุกสาขาซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับความแข็งแกร่งทางการเงินของบริษัทแต่อย่างใด โดยเชื่อมั่นนะคะว่ากระบวนการฟื้นฟูนั้นจะช่วยนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีที่สุดต่อบริษัทและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายค่ะ ซึ่งถ้าไปดูผลการดำเนินงานของกลุ่มคาเดเวณปีงบประมาณสิ้นสุดเดือนกันยายนปีที่ผ่านมาสร้างยอดขายนะคะกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านยูโรหรือประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่ที่ก่อตั้งบริษัทและเติบโตเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่เนื่องด้วยภาระค่าเช่าที่เพิ่มสูงขึ้นเกินกว่าระดับมาตรฐานก็ทำให้บริษัทนั้นมีผลประกอบการขาดทุนรวมถึงสภาวะเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงอย่างก้าวกระโดดจากสงครามในยูเครนก็ทำให้ค่าเช่านั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะส่งผลให้บริษัทนั้นไม่สามารถทำกำไรได้จนต้องเข้าสู่กระบวนการในการยื่นขอฟื้นฟูกิจการนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นกระแสข่าวที่เข้ามากดดันแต่เมื่อมีการชี้แจงจากทางผู้บริหารในเครือของเซ็นทรัลแล้วก็คงจะต้องรอติดตามดูนะคะว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในทั้ง ซี อาร์ ซี และ ซี พี เอ็น มากน้อยเพียงใดแล้วค่ะปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้นะคะไปดูกันที่หุ้นของกลุ่มธุรกิจการเงินล่าสุดก็มีการจับตากันนะคะว่าทางบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนหรือว่า เอ็ม ที ซี จะมีกำไรช่วงไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เติบโตอย่างแข็งแกร่งตามพาดหัวข่าวลำดับสุดท้ายลำดับที่หกของวันนี้ค่ะ เอ็ม ที ซี เงินติดล้อกำไร คิว สี่ โตสวยสวัสดิ์เงินล้นมือนายกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินก็ระบุนะคะว่ากำไรสุทธิไตรมาสสี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของ เอ็ม ที ซี คาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อรวมกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเน้นในกลุ่มสินเชื่อที่มีหลักประกันเป็นหลักขณะที่กำไรอาจจะลดลง สองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่ผ่านมาเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานตามฤดูกาลรวมถึงการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายสำรองตามคุณภาพสินทรัพย์และการเพิ่มขึ้นของการตัดจำหน่ายหนี้สูญเป็นหลัก ส่วนถ้ามาดู เอ็น พี แอล ratio นะคะคาดว่าจะอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสาม ซึ่งภาพรวมก็มองว่า เอ็ม ที ซี ยังคงเห็นพัฒนาการจัดการคุณภาพสินทรัพย์ในเชิงบวกและกำไรสุทธิในไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้ก็คาดว่ายังจะเติบโตได้ต่อเนื่องดังนั้นจึงชอบมากที่สุดในกลุ่มของสินเชื่อเพื่อการอุปโภคและบริโภคนะคะ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทย เอ็กซ์ปริง ก็ระบุค่ะว่ามุมมองต่อหุ้นเงินติดล้อหรือว่าติดล้อนั้นกำไรไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะอยู่ที่ เก้าร้อยสิบเก้า ล้านบาทเติบโต สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนแต่อาจจะลดลง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนหน้า ขณะที่ภาพรวมอุตสาหกรรมสินเชื่อจำนำทะเบียนยังคงเติบโตได้ดีส่วนกำไรที่ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะเมื่อเทียบกับปีก่อนก็มาจากการเติบโตของสินเชื่อที่ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยมีการหักล้างด้วยโรนสเปดที่หดตัวลงจากต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มขึ้นรวมถึงค่าใช้จ่ายการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยก็คาดการกำไรของติดล้อในไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะอยู่ที่ เก้าร้อยสี่ ล้านบาท อาจจะลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แต่เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ส่วนถ้ามาดูกำไรทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ แม้ว่าความเสี่ยงในด้านของเครดิตจะสูงขึ้น แต่บริษัทยังสามารถที่จะปรับเพิ่มยิวสินเชื่อให้ชดเชยความเสี่ยงที่แวดล้อมได้ ดังนั้นยิวสินเชื่อจึงทรงตัว แต่ว่าต้นทุนทางการเงินอาจจะเร่งตัวขึ้น ซึ่งก็จะทำให้ส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ หรือว่า เอ็น ไอ เอ็น นั้นลดลงเกือบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนนางสาวธิดาแก้วบุตตานะคะผู้อำนวยการกลยุทธ์องค์กรของบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือสวัสดิ์เองก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเตรียมจะออกเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุดที่ สอง อายุ สาม ปีค่ะจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทครบกำหนดไถ่ถอนก็คือ ยี่สิบเจ็ด มกราคม แล้วก็หุ้นกู้ชุดที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อายุ สาม ปี หก เดือน จำนวนกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ก็ครบกำหนดไถ่ถอน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ ทางนี้บริษัทก็เตรียมเงินสดเพื่อจะชำระคืนหุ้นกู้ พร้อมอัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้ทั้ง สอง ชุด รวมมูลค่ากว่า สามพันสองร้อยสี่สิบหก ล้านบาทไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ ก็ถือว่าสวัสดิ์นั้นมีเงินที่จะนำมาคืนเรื่องของการชำระหุ้นกู้อย่างแน่นอนการผิดนัดชำระหนี้คงไม่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของผลประกอบการของทั้งติดล้อ แล้วก็ในส่วนของสวัสดิ์แล้วก็ เอ็ม ที ซี เองคงจะต้องติดตามกันต่อแล้วค่ะว่างบทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะเป็นไปตามที่ประเมินกันหรือไม่นะคะ นี่เป็นทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้ค่ะ รายการต่อไปนะคะ ติดตามรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดทางข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะคะ ช่วงนี้ดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน